จอมเทียน ฝากไว้ด้วยใช่เป็นเมตตา นะครับทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับเป็นลิเกน้องใหม่ที่ได้มีบุญมีวาสนาเข้ามาทำการแสดงสถานที่เจริญเจริญแห่งนี้นะครับ
ปกครองในถิ่น แผ่นดินจอมทองทุกคน ยกย่องเป็นใหญ่ สมเป็นราชา ทรงชัย ทุกคนเลื่อมใสหันษา
นั่งทุกพระทัย อยู่ในสถาน จันทรเทียมทันนั่งแท่น เมืองอัตคานยังขาดแคลนความทุกข์ยังแน่น ใจหนา
รัชทายาทขัตติยาสูงศักดิ์ ตินามนุษย์ เป็นบุตรดิเรก เป็นเอกบุรุษ ผู้ที่สูงสุดวงศา ไม่มีกลิ่นไอ พระไทยสะอาดสมเป็นเชื้อชาติราชา
ดีแล้ว
ถวายบังคมด้วยพี่ค่ะ
ราชบุตรของพ่อ
เสด็จพ่อและเสด็จแม่
จอมเทียน พ่อนั้น ได้ดำรัสตรัสสั่งให้เจ้านั้นมันฝึกฝีไม้ลายมือเจ้าทำบ้างหรือเปล่าลูกสัตว์จอมทอง จะกีทากองทัพเข้าสู่แผ่นดินเอกทัศน์
พระเจ้าค่ะ
เรา จันทรพร้อมด้วยสิรินทาดูแลแผ่นดินแทนเสด็จพี่ด้วย
เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะน้อง
จอมทองขุนเครื่องตกไปเมืองคือ วันนี้ ขอคืนคงขัด มาต้องสินทา เอกทัศ กูจะ พิฆาตแข่ข้า
รับฟังคำสั่งประกาศสิทธิ์ขององค์ทรงฤทธิ์จอมราช ให้ไปเข็นฆ่า อาฆาตก้าวจะไม่ขัดกังขา เราจะยกทัพ ไป
จะไม่ลดละหลบหลี สัตว์ตูต้องพ่ายดับกลายเป็นผี มูจะราวีตามล่า
เอาตังค์มาด้วยน้องอุ้ม
สมอำนาจราชสำนัก ผู้ลุงเรื่องศักดิ์สดสี เป็นธงชัยใครชี้ กันโดยไม่มีเชื่องช้า ต้องตัดไม้ ข่มน้ำ ไม่ให้ มันยาม แสนยาว
ว้าว เขาว่าดวงดาวที่เคลื่อนอยู่บนท้องฟ้า ยังไม่สวยเท่าหน้าของนาง สวยจังเลยเนี่ย ชุดก็สวย หน้าก็สวย
อุ้ยตายแล้ว
ชอบคนรวยไหมจ๊ะ <laughs>
รวยจะจนไม่สนใจหรอก อยู่ที่การกระทำมากกว่า
แต่พี่เลี้ยงน้องได้ยันตลอดชีวิตเลยนะ
แน่ใจได้ไงฮะ เรายังไม่รู้จักกันเลยจะมาเลี้ยงฉันทำไม
มีแฟนหรือยัง
ฉันยังไม่มีหรอก
เดี๋ยวรับรางวัลสักครู่หนึ่ง
ระวังตัว ใครก็ไม่รู้ดูสิ
ขอบพระคุณครับ
ระวังตัวนะพี่คะ ต่อปากต่อคำด้วย คนนอกเมืองก็อย่างนี้แหละ รู้หน้าไม่รู้ใจ
ขา
อย่าไปเสวนาด้วย ยักหน้า
มา มาด้วย
หนูใช่ไหม
รับด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ นะครับ
เตี้ยด้วย นะครับ
ถ้าไม่เอ่ยชื่อกูไม่ค่อยกล้าเดินนะ
คุณแม่นงใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่แมสไว้จำไม่ได้
ขอบพระคุณคุณแม่นงด้วยนะครับ
ไม่เห็นคิ้วจำไม่ได้เลยเนี่ย
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า
หนึ่งไข่เน่า มิวสิก
เมื่อไม่รัก ก็ต้องพยายาม
อะไรก็ไม่รู้
นะครับจนถึงที่สุด
ทำอะไรเนี่ย
ยวนยั่วให้ผู้หญิงรักให้ได้
แหม
โอ้โห ไม่เคยจะได้นางมาเป็นเมีย อยากได้ไหมเดียเป็นเมียไวไว เธอถ้าเธอไม่ยอมคงตอมใจตาย
ออกไปเลยนะ
จะทำยังไงให้ได้นางหลง ไม่รอก็ตัวโกง ขี้เล่ก็ตัวโกง ไม่ชอบเลยตัวโกงนิสัยไม่ดีก็ตัวโกง
เฮ้ยเอวมันดีเหมือนกันว่ะ
จะว่าเลยตัวโกง
กูเริ่มโตนะ
ระวังจะได้กับตัวโก
หลีกไปนะ
ง โอ้แม่ทองยกจงเป็นเมียเรา เป็นเมียก็ไม่เอา เป็นแฟนก็ไม่เอา คุยด้วยก็ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา แต่โกงเอา คอยเฝ้าคอยเอาใจ จะดีแค่ไหนถ้าเป็นเมียเรา คงสุขคงเศร้าน้องเฝ้าคอยด
ทุเรศที่สุดเลย
ู
หลีกทางไปนะ
อะไรจะไม่ตบตมให้พี่ยอมตายเต่า พี่อยากหาได้เต่าหนึ่งตัว
ไม่ได้ขายนะ
โอ้แม่เนื้อหอมโปรดยอมทูลหัวน้องอย่าได้กลัวกลายกัง ให้น้องเป็นเต่ากระแดะมาให้พี่เงี้ยกระดองแล้วก็นอนหง่ายท้องให้พี่ทำให้พี่ทำ
โอ้โหยมทูต เล่ที่สุด
อันนี้ความเก่ง
อย่ามาลบเล้า เราไม่ชอบเลยบอกเพื่อนเตยจักริน
อย่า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 
เห็นทีจะเมา คนเราไม่เป็นหลอกลวงลิ้นลิ้น ลุกลำจะตบด้วยเตาให้หน้ามึงแตกชาตินี้มึงก็ไม่ได้แดกเต่าดำเต่าดำ
เต่าดำเสียด้วย จะตบด้วยเต่าเสียให้หน้าผมแตกเอ๊จะตามไปแหกตูดเต่า พระจะหนีไปไหนเอ๊จะไปคอยเฝ้าและจะตามอีเต่าเท้าคำลองบอกหนุ่มๆเฮ้ยที่ว่าพวกเราใครอยากแข่งเต่าเดินตาม